สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพควรระวังกับผมจิระครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น และก้าวล้ำในวงการแพทย์มานำเสนอ ซึ่งจะเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับการผ่าตัดหัวใจไปตลอดกาลเลยครับ
สวัสดีครับ คุณจิระ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมประดิษฐ์ ยินดีที่ได้มาพูดคุยในวันนี้ครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ถือเป็นข่าวใหญ่ในวงการแพทย์ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับ
ใช่ครับคุณประดิษฐ์ ผมเองก็ตื่นเต้นมากกับข่าวนี้ เพราะล่าสุดในสหรัฐอเมริกา มีการทำศัลยกรรมปลูกถ่ายหัวใจโดยใช้หุ่นยนต์เป็นครั้งแรก โดยไม่ต้องเปิดหน้าอก หรือตัดกระดูกหน้าอกเลย เรื่องนี้เป็นไปได้ยังไงครับคุณประดิษฐ์ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลย
มันฟังดูเหลือเชื่อจริงครับคุณจิระ แต่มันคือเรื่องจริงและเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญครับ โดยปกติแล้วการปลูกถ่ายหัวใจเป็นผ่าตัดใหญ่ที่ซับซ้อนมาก ศัลยแพทย์จะต้องทำการผ่าเปิดช่องอกทั้งหมด หรือที่เรียกว่าการผ่าแบบ sternotomy ซึ่งคือการเลื่อยกระดูกหน้าอก เพื่อให้เข้าถึงหัวใจได้โดยตรง ซึ่งวิธีนี้ทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวช้า และมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อและภาวะแทรกซ้อนครับ
แสดงว่าขั้นตอนการผ่าตัดแบบเดิมนี่ใช้เวลาฟื้นตัวนานเลยสิครับ แล้วเทคนิคใหม่นี้แตกต่างจากเดิมยังไงครับ
สำหรับเทคนิคใหม่นี้ศัลยแพทย์ใช้แขนกล หุ่นยนต์ ที่ถูกควบคุมอย่างแม่นยำ เพื่อเข้าถึงหัวใจผ่านทางช่องว่างเล็กๆ ระหว่างซี่โครงครับ ไม่มีการตัดกระดูกหน้าอกเลยทำให้ลดการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อรอบๆ ลงอย่างมาก ผู้ป่วยจึงมีบาดแผลขนาดเล็กกว่า เจ็บปวดน้อยลง และฟื้นตัวได้เร็วกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดครับ
โอ้โห นี่มันน่าทึ่งมากเลยครับ แล้วเหตุผลหลักๆ ที่แพทย์เลือกใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดครั้งนี้คืออะไรครับ นอกจากเรื่องของการลดการบาดเจ็บ แล้วมีประโยชน์อื่นๆ อีกไหมครับ
มีแน่นอนครับการใช้หุ่นยนต์ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ แขนกลของหุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ในมุมที่มือมนุษย์เข้าถึงได้ยากทำให้ศัลยแพทย์สามารถทำการผ่าตัดที่ซับซ้อนได้อย่างละเอียดอ่อนมากขึ้นครับ นอกจากนี้ยังช่วยลดการสูญเสียเลือดระหว่างผ่าตัด และลดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น จากการผ่าตัดแบบเปิดหน้าอกครับ
หมายความว่าความเสี่ยงโดยรวมของการผ่าตัดลดลงด้วยใช่ไหมครับ แล้วผลลัพธ์ของผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายหัวใจด้วยวิธีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จากกรณีแรกนี้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและมีอาการดีขึ้นมากครับ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากว่าเทคนิคนี้มีศักยภาพสูงในการนำไปใช้ในวงกว้างในอนาคตครับ
ฟังดูเป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจมากๆเลยนะครับ แต่การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์แบบนี้เนี่ย ใครเป็นคนควบคุมหุ่นยนต์ครับ หุ่นยนต์ทำเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณจิระ หุ่นยนต์ไม่ได้ผ่าตัดเองทั้งหมดนะครับ ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยังคงเป็นผู้ควบคุมหุ่นยนต์อยู่ตลอดเวลาครับ โดยศัลยแพทย์จะนั่งอยู่ที่คอนโซลควบคุม และมองภาพสามมิติความละเอียดสูง จากกล้องที่ติดตั้งอยู่ที่แขนกลของหุ่นยนต์ แล้วใช้มือและเท้าควบคุมการเคลื่อนไหวของแขนกลเหล่านั้น ให้ทำการผ่าตัดได้อย่างแม่นยำครับ เรียกได้ว่าหุ่นยนต์เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของศัลยแพทย์นั่นเองครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าทักษะและประสบการณ์ของศัลยแพทย์ยังคงมีความสำคัญสูงสุดเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วในประเทศไทยเอง มีการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์มาใช้ในการผ่าตัดหัวใจบ้างหรือยังครับ
ในประเทศไทยเองก็มีการนำหุ่นยนต์มาใช้ในการผ่าตัดประเภทอื่น ๆ แล้วครับ เช่น การผ่าตัดทางเดินอาหารหรือทางนรีเวช แต่สำหรับการปลูกถ่ายหัวใจโดยใช้หุ่นยนต์แบบไร้การเปิดหน้าอกใหญ่นั้นยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ เพราะเทคโนโลยีนี้ยังค่อนข้างใหม่ และมีต้นทุนสูง รวมถึงต้องมีการฝึกอบรมศัลยแพทย์ ให้มีความเชี่ยวชาญในการใช้หุ่นยนต์โดยเฉพาะด้วยครับ
น่าสนใจมากครับคุณประดิษฐ์ ถ้าอย่างนั้นในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการผ่าตัดหัวใจด้วยหุ่นยนต์เป็นเรื่องปกติมากขึ้นก็ได้นะครับ แต่ทุกการผ่าตัดย่อมมีความเสี่ยงใช่ไหมครับคุณประดิษฐ์ แล้วการผ่าตัดด้วยวิธีนี้มีผลข้างเคียงอะไรที่ผู้ป่วยควรทราบเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับคุณจิระ แม้เทคนิคนี้จะลดความเสี่ยงจากการผ่าตัดแบบเปิดหน้าอกได้มาก แต่ก็ยังคงมีความเสี่ยงและผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้เหมือนกับการผ่าตัดใหญ่ทั่วไปครับ ผู้ป่วยและครอบครัวจำเป็นต้องทราบและทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจรับการรักษา ผลข้างเคียงจากการปลูกถ่ายหัวใจโดยหุ่นยนต์ ผลข้างเคียงที่พบบ่อยและมักจัดการได้ เช่น ความเจ็บปวด บริเวณแผลผ่าตัด แม้แผลจะเล็กกว่าเดิม แต่ก็ยังมีความเจ็บอยู่ ซึ่งแพทย์จะให้ยาแก้ปวดบรรเทาอาการ รวมถึงอาการคลื่นไส้ อาเจียน จากยาสลบและยาแก้ปวด และอาการอ่อนเพลียที่ผู้ป่วยจะรู้สึกมากในช่วงพักฟื้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ร่างกายต้องใช้พลังงานในการเยียวยาตัวเองครับ บางรายอาจมีไข้ต่ำๆหรือเลือดออกบึฟกช้ำบริเวณแผลผ่าตัดได้บ้างครับ แล้วผลข้างเคียงที่อาจรุนแรงกว่านั้น หรือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษล่ะครับ ผลข้างเคียงที่สำคัญและต้องเฝ้าระวังคือการติดเชื้อครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แผลผ่าตัด ปอด หรือส่วนอื่น ๆ ของร่างกาย ซึ่งแพทย์จะให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันและรักษา นอกจากนี้ก็มีภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับระบบหายใจอย่างปอดอักเสบ หรือมีของเหลวในปอด บางรายอาจมีปัญหาเกี่ยวกับไตชั่วคราว หรือเกิดลิ่มเลือดอุดตัน โดยเฉพาะที่ขา ซึ่งถ้าลิ่มเลือดหลุดไปที่ปอดก็อันตรายได้ครับ แพทย์จะให้ยาป้องกัน และแนะนำให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
แสดงว่าก็ยังมีความเสี่ยงที่คล้ายกับการผ่าตัดใหญ่ทั่วไปอยู่ดีใช่ไหมครับ แล้วผลข้างเคียงที่เกี่ยวกับหัวใจโดยตรงล่ะครับ
ครับอาจมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นหลังผ่าตัด ซึ่งส่วนใหญ่มักไม่เป็นอันตรายและรักษาได้ครับ และสิ่งสำคัญที่สุดหลังการปลูกถ่ายหัวใจคือ การปฏิเสธอวัยวะใหม่ครับ ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วย อาจมองว่าหัวใจใหม่เป็นสิ่งแปลกปลอมและพยายามทำลายทิ้ง ผู้ป่วยจะต้องรับประทานยากดภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิต เพื่อป้องกันภาวะนี้ครับ นอกจากนี้ก็มีภาวะแทรกซ้อนจากการใช้ยาระงับความรู้สึก และความเสี่ยงน้อยมากที่อาจเกิดความเสียหายต่ออวัยวะใกล้เคียง ระหว่างผ่าตัดครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แม้เทคโนโลยีจะช่วยให้ดีขึ้น แต่การผ่าตัดก็ยังคงเป็นการผ่าตัดใหญ่ และมีความเสี่ยงอยู่ดี
ถูกต้องเลยครับคุณจิระ แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก แต่การดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และตรวจสุขภาพเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้อย่างมากครับ และหากมีอาการผิดปกติใด ๆ ควรปรึกษาแพทย์ทันทีครับ
ชัดเจนมากครับคุณประดิษฐ์ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประดิษฐ์มากครับ ที่มาให้ข้อมูลและความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเราในรายการสุขภาพควรระวังครับ
ยินดีมากครับคุณจิระ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ และสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมติดตามรายการสุขภาพควรระวังได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมจิระต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ